พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไปแล้วศีลข้อศีลข้อสอง ห้ามลักทรัพย์ อ้าวส่วน ส่วนอิสลาม เขาบัญญัติไปเลยนะพระเป็นเจ้าบัญญัติไว้บอกว่า
ค่ะ
การพนันนี่คือบาปอันใหญ่หลวงนัก
อืม
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่หลวงนัก ไอ้ส่วนพระเยซูคริสต์ท่านก็บอกว่า ไอ้คนที่เล่นการพนันน่ะ คือคนที่ ไม่ปรารถนาดีต่อคนอื่น
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับกันด้วยค่ะ กับรายการแตกประเด็นค่ะ ที่นี่ช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะ และดิฉันมนัชยาผิวเผือกค่ะ สำหรับก่อนอื่นอย่าลืมค่ะ ที่จะกดไลค์กดติดตามนะคะ และกดแชร์ค่ะ คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ หรือจะสนับสนุนกับผลิตภัณฑ์ของทางช่องค่ะ น้ำก้านตองค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องถือว่าเราจะหยิบยกอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่หลายคนบอกว่า เอ๊ะ จะเป็นความสบายใจดีไหมนะ ถ้ามี Entertainment Complex ในประเทศไทย แล้วจะเกิดผลเสียยังไงบ้าง แต่ว่าก็มีการระบุออกมาแล้วนะคะ ว่าคนที่จะเข้าไปเล่นได้เนี่ย ก็จะต้องมีเงินนอนในบัญชีอย่างน้อยก็คือ ห้าสิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าจะกระทบกับคนชนชั้นกลางและคนชนชั้นล่างไหม อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สบายใจได้หรือเปล่าจริงเท็จอย่างไร วันนี้ค่ะใบเฟิร์นมาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือท่านสมบูรณ์ทองบุราณหรือว่าป่าบูรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ท่านคะต้องบอกว่าเปิดมาประเด็นนี้ปุ๊บหลายคนบอกว่าสบายใจแล้ว โอ้ยอย่างน้อยก็ไม่กระทบลูกหลานเราหรอก
ครับ
เพราะว่าเราก็ชนชั้นกลางไม่มีเงินนอนบัญชีถึง
ครับ
ห้าสิบ ล้านหรอก ท่านว่ายังไงคะเรื่องนี้
ก็กรณีห้าสิบล้านนี่ เป็นเป็นความฉลาดของ ของรัฐบาล จริงๆอะนะเอาเราเราเอาเอาเอาเรื่องจริงๆก่อนนะ
ค่ะ
คือ คือจริงๆเนี่ยถ้าคนมีศีลมีธรรมมีมีมนุษย์ มีจริยธรรมนี่ มันไม่ควรจะมีกฎหมายแบบนี้เข้าไปเลย แต่ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เขาคงเป็นวงคณะของเขา ที่เขาเรียกว่า คณะกรรมการกฤษฎีกา คือเวลาเวลารัฐบาลเขาครม.นี่เขาจะ สร้างกฎหมายขึ้นมาสักฉบับหนึ่ง พวกนี้ก็ทำไม่เป็นหรอกเขามีแต่นโยบายทำนู่นทำนี่นะ
ค่ะ
เขาก็ไปบอกให้ทางกฤษฎีกา ไปร่างมาให้หน่อย แต่กฤษฎีกา เขาก็เป็นคนที่มีใจบุญสุนทานนะเขาบอกว่ามันเป็นกฎหมายที่อันตรายมาก
อืม
มันไม่น่าจะทำเลย กฤษฎีกาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นเขาก็เป็นเขาเป็นข้าการประจำเนาะเมื่อนายกสั่งก็ต้องทำที่
ค่ะ
เขาก็เลยไป ไปผูกไว้นิดหนึ่ง บอกว่าใครก็ตามจะเข้าไปในบ่อนได้นี่ จะต้องมีเงินฝาก ฝากไม่น้อยกว่า หกเดือน
ค่ะ
หกเดือนใช่ไหมหกเดือนแล้วก็มีเงินไม่น้อยกว่าห้าสิบล้าน พอเขาทำทำต้นร่างอย่างนี้มานะ ก็มีรัฐมนตรีช่วยบางคนน่ะ ตัวขาวๆเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไอ้เผ่าพงเผ่าภูมิอ่ะ บอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันก็สู้เขมรไม่ได้สิ
ค่ะ
อ้าวเพราะอะไร เขมรใกล้ๆเรานี่ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบ่อน
อืม
เขมรนี่เขาไม่ถามเลยว่าเดินเข้าไปนายสมบูรณ์มีตังหรือเปล่าเขาไม่มีสิทธิ์ นายสมบูรณ์จะมีตังก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม
ขอให้เข้าไปข้างใน เรียกแขกก็ว่างั้นเถอะ
อืม
รัฐมนตรีก็บอกว่าอ้าว พระกฤษฎีกาเขียนมาแบบนี้นี่ ใครใครใครมันจะเข้าไปเล่นหรอมันก็ไปเล่นเขมรหมดเลยสิ นี่นี่เขาหลุดปากมาเองนะ
อืม
เอาละทีนี้ทางกฤษฎีกาก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าจะเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ต่างจากเขมร ถ้าไม่ตัดถ้าไม่เอาห้าสิบล้านไว้นะ เขาก็เลยบอกว่าอย่าท่านไม่ต้องไปกังวลหรอก เดี๋ยวเข้าสภาสภาตัดเองแหละ ขั้นตอนทีนี้ ผมในฐานะที่เคยเป็นสสสวมาด้วยเนี่ยนะครับรู้วิธีการร่างกฎหมายครม.ส่งร่างมาที่สภา
ค่ะ
สภาพิจารณาครับวันแรกเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าขั้นรับหลักการ ทุกคนก็ยกมือขึ้นท่านประธานที่เคารพกับผมนายคนนี้เป็นสสจังหวัดนี้
ค่ะ
ขออภิปรายมีความเห็น ประชุมพรรคกันเรียบร้อยแล้วว่าประชาชนจังหวัดผม ไม่เห็นด้วย ทุกคนทุกคน ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยมันไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ไอ้ส่วนที่ ไอ้สนับสนุนคาสิโน ของนายกอุ๊งอิ๊งนี่ก็บอกว่ามันดีซะเหลือเกินถ้ามีแล้วเราจะสร้างงานสร้างเงินเท่าโน้นเท่านี้รวยกันทั้งประเทศ รักษาฟรีเพราะเงินเราเยอะเดี๋ยวว่ากันไป
อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าถ้ามันรวยป่านนี้ประเทศลาวกับเขมรกับพม่าก็คงรวยแล้วสิมีตั้งร้อยห้าสิบบอลนะของพม่าไอ้ไม่ใช่ของเขมร
อืม ค่ะ
เป็นเป็นต้นคือจริงๆนะห้าสิบล้านนะครับน้องใบเฟิร์น มันก็จะมีบางคนสอดแทรกขึ้นมาบอกว่า จะเล่นทั้งทีเนี่ยทำไมต้องไปกำหนดห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านใครจะไปเล่นให้คุณ จะบ้าแล้ว รัฐมนตรีก็เออถ้างั้น ตัดลงให้หน่อย อาจจะมีเงินแค่ ห้าพันก็เข้าได้
อืม
สมมุติสมมุติ
ค่ะ <chuckles>
ถือบางคนว่าตัดไปเอาจากนี้ก็แล้วกันประเทศเราไม่เห็นมีกำหนดเลยพม่าก็ไม่ได้กำหนด ของไอ้ เขมรก็ไม่ได้กำหนดเพราะฉะนั้น ห้าสิบล้านตัดทิ้งซะ เอาโหวตเสียงส่วนใหญ่ เขาก็ตัดออกห้าสิบล้านก็ได้
อื
เพราะฉะนั้นเขียนเข้าไปเพื่อหลอกคน
ม อืม
สภาชุดนี้เป็นสภาโกหก
<chuckles>
ไม่มีความจริงใจต่อราษฎรหรอกพูดก็พูดนะน้องใบเฟิร์น
ค่ะ
คือคือไปดู ไม่เคยมีศาสนาไหน ส่งเสริมให้ ให้ให้พี่น้องประชาชนประสบนิกรของท่าน ต้องมาบ้าตาม การพนันหรอก ศาสนาพุทธจะเขียนนะศีลห้า ศีลข้อที่หนึ่งห้ามอะไรนะ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ค่ะ
ศีลข้อที่สองเนี่ยห้ามลักทรัพย์ ถามว่าไอ้เรื่องราคาชิโนมันเกี่ยวอะไรกับลักทรัพย์ คำว่าลักทรัพย์ก็คือ ต้องการเอาทรัพย์คนอื่น มาเป็นของตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้น้องใบเฟิร์นสมมุติ ไปเข้าคาสิโนหยอดเหรียญออกไปปุ๊บเหรียญหนึ่งก็ต้องการให้มันออกมาเป็นสิบเหรียญใช่ไหม
ใช่
ก็แสดงว่าไอ้ที่อยู่ในตู้ของใครของคนอื่นใช่ไหม มันก็เท่ากับว่าอ้าวใครไปก็เท่ากับว่า ต้องการเอาเอาทรัพย์คนอื่นมาเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไปแล้วศีลข้อศีลข้อสอง ห้ามลักทรัพย์ อ้าวส่วน ส่วนอิสลาม เขาบัญญัติไปเลยนะพระเป็นเจ้าบัญญัติไว้บอกว่า
ค่ะ
การพนันนี่คือบาปอันใหญ่หลวงนัก
อืม
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่หลวงนัก ไอ้ส่วนพระเยซูคริสต์ท่านก็บอกว่า ไอ้คนที่เล่นการพนันน่ะ คือคนที่ ไม่ปรารถนาดีต่อคนอื่น คืออย่างนี้
ค่ะ
เออท่านก็พูดเป็นเป็นเป็นลักษณะปรัชญานะ
ค่ะ
คือหมายความว่า ตัวเองจะได้เงินเขานี่ อ่าห้าหมื่น ถ้าถ้าเล่นได้ปุ๊บห้าหมื่นก็แสดงว่าเป็นของเราใช่ไหม แล้วคุณพินาศแล้วนะไอ้ทางโน้นน่ะ ก็คือเป็น ใครติดการพนันคนนั้นเป็นคนที่ไม่จริงใจต่อคนอื่น ไม่ปรารถนาดีต่อคนอื่น ก็ภาวนาไว้ให้ตัวเองได้ให้คนอื่นเสียน่ะ นี่เป็นผิดหลักศาสนา